กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็ มาพบกับ The Channel Gamer เช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนโหลด Mod ภาษาไทย The Sims 4 นะฮะ ของอัปเดตใหม่ล่าสุด 31 เดือน 3 59 โอเคเข้าเว็บนี้เลย นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์มันไว้ใต้ล่างคลิป โอเคฮะ กดดาวน์โหลดไปเลย จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะ ผมกดยกเลิกไปเลยเพราะผมดาวน์โหลดไปแล้ว โอเคนะ ถ้าดาวน์โหลดเสร็จเข้าที่ดาวน์โหลด มันจะได้ตัวแบบนี้มา The Sims 4 Thai Mod Update 31 เดือน 3 59 โอเคฮะ กดเข้ามาแล้วใช่ไหม แล้วกดเข้าไปที่ตัวที่เราติดตั้ง The Sims 4 ตัวนี้นะ ตัวนี้ เข้าไป มันจะได้ขึ้นหน้าตาแบบนี้ ให้เราเข้าไปที่ Mod โอเคฮะ เข้าไปที่ Mod แล้วเราก็ลากไปเลย ลากสายไปเลย นี่มันจะได้ตัวนี้นะ โอเคฮะ เราก็เข้าเกมเลย มันก็จะเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว อัปเดตเมื่อวันที่ 31 เดือน 3 59 ฮะ ก็เมื่อ 3 เดือนที่แล้วนะ โอเคฮะ ก็จบเรียบร้อยแล้วนะ โอเคฮะ ก็ไม่มีอะไรมากก็เสร็จเลย ผมจะไม่เข้าเกมนะ เดี๋ยวมันตัด เดี๋ยวคลิปมันตัด โอเค ก็ จบเพียงเท่านี้นะ ก็กดฝาก Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกัน โอเค ผมก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับ มีอะไรก็ บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะ ให้ผมสอนอะไรก็บอกไว้ได้ โอเคฮะ ก็ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ